อัดวิดีโอเย่ลงเรืออัดวิดีโอได้ถ่ายโลกอัดวิดีโอยันไม่บายครับลงเรือเลยครับได้ถ่ายวิดีโอใช่แล้วเวใครวะเดี๋ยว